ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะไปที่ทะเลสาบฟูซิเน่กัน พร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันเลย
พร้อม
เราใช้เวลาออกจากบ้านจนถึงที่นี่ใช้เวลาประมาณเกือบสองชั่วโมงด้วยกันทีเดียว
มาถึงแล้วก็หาที่จอดรถให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งที่จอดรถก็คือวิวดีมาก เป็นวิวภูเขาด้านหลัง และด้านโน้นก็มีบาร์ให้บริการด้วยนะคะ
และ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นวิวทะเลสาบของเราแล้วจ้า
ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ผลิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
อากาศก็เริ่มอุ่นขึ้น แสงก็เริ่มมีมากขึ้น
คนก็เริ่มออกมาทำกิจกรรมกลางแจ้งและแต่งกายชิลขึ้นด้วยนะคะเอาละมาถึงส่วนของเราบ้างวันนี้นะคะ
และ
กิจกรรมของเราก็คือเดินรอบทะเลสาบเหมือนเดิมค่ะ
ทะเลสาบแห่งนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมดสองส่วนด้วยกัน เราก็จะเดินรอบทะเลสาบทั้งสองส่วนเลยค่ะ
หรือสองที่ติดกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าแต่ละที่มันก็ไม่ได้ใหญ่มาก เราสามารถเดินชิลๆชมวิวได้เลยจ้า เดินไปเรื่อยๆระหว่างทางก็จะมีจุดให้แวะชมวิว
และจุดให้พักผ่อนหย่อนใจ
ไม่ว่าจุดไหนๆก็สวยไปหมด ยิ่งจุดนี้แล้วด้วย
เป็นภาพที่เรามองได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา
ข้างหน้าคือน้ำทะเลที่เป็นฟ้าครามซึ่งล้อมรอบด้วยภูเขาและที่สำคัญข้างหน้ามีภูเขาน้ำแข็งตั้งตระหง่านอยู่
ซึ่ง
อย่างกับฉากที่เคยเห็นในภาพยนตร์เลย
คือที่นี่ใจฟูสุดๆไปเลย
เสร็จแล้วก็เดินทางต่อไปเลยค่ะ จริงๆเส้นทางก็ไม่ได้ยากมากขนาดนั้นนะคะ มันก็มีผสมกันไปแหละเนาะ
และสุดท้ายของส่วนแรกนะคะ ตรงนี้ก็